ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเถิบมาตรงนี้นิดนึงนะคะ
ค่ะ ตรงนี้นี่ค่ะ
ค่ะ
เอาด้วยเอาเข้าร่วมด้วย
เอาใหม่เอาใหม่เข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วๆค่ะ
นี่แหละนี่แหละชัดแล้วค่ะคุณปุ้ย
โอเค วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณเสน่ห์นะคะ
อืม
จองรถตู้กับปุ้ยไปนะคะ1 คันนะคะ
จ้า จ้า
ค่ะ รถเป็นยังไงบ้างคะ
แต่สภาพแจ๋วเลยครับคุณปุ้ย
ค่ะ แจ๋วเลยเนาะ
จ้ามา ดูที่แล้วมันจะสวยกว่า ใน YouTube เยอะค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยเนาะ
ดีค่ะ
ค่ะ รถมีเยอะไหมคะโกดังเรา
โอ้เลือกไม่ถูกเลยครับ
เข้าไปเลือกมา2โกดังเลยนะคะ
สองโกดังไม่ถูกเลยว่าจะเอาคันไหนดีสวยไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้มาเจอลูกค้าปุ้ยด้วยกันที่นี่กี่ท่านคะ2ราย
จ้า สามลายค่ะตั้งแต่เช้า
3 ราย ตั้งแต่เช้ามาอยู่ด้วยกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ค่ะ
ก็มีจองไป2คันเนาะวันนี้เนาะ
ค่ะ
จ้ะก็คุณเสน่ห์ก็จองปุ้ยมานะคะคันนี้
นี่ไงคะใบจอง
โอ้ ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ใบจองนี่ของแท้ค่ะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ปุ้ยนะคะ
จ้า ดีค่ะช่วยกันไปค่ะช่วงโควิดช่วยกันค่ะ
ค่ะ จ้าขอบคุณนะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ
ปุ้ยก็ต้องช่วยผมด้วยนะคะ
ได้จ้าปุ้ยดูแลให้อย่างดี
ลดราคาเต็มที่
โอเคละค่ะเต็มที่เลยค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า ค่ะ ค่ะ